สวัสดีครับเมื่อนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสาม นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมอยู่ที่ บริเวณนะครับ วัดท่าสองคอนบริเวณนี้คือวังมัจฉานะครับ อยู่วัดท่าสองคอนเอาพี่น้องที่มาให้อาหารป่าปล่อยป่านะครับทำบุญ นะครับ เอาอยู่บริเวณนี้นะครับ มีบริการให้พี่น้องเด้อเอา นะครับ มีพวกปลาไหลพวกหอยพวกหยังเอาพี่น้องที่ปล่อยลงแม่น้ำพองนะครับ เอาทำบุญนะครับทำบุญต่ออายุ นะครับให้มานี่เด้อนะครับนี่ ฮอดแล้ววังมัจฉานะครับ วัดท่าสองคอนตำบลบึงเนียมอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่นะครับ นี่คือบริเวณที่ลงไปปล่อยได้ครับเด้อนี่นี่ครับ เห็นสะพาน นะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองสะพานข้ามลำน้ำพอง นี่ครับลงไปนี่ครับพี่น้องกำลังลงไปหลายๆเด้อพูดนะครับ ลงไปกลางน้ำสวยครับอืมพี่น้องมาเที่ยวมาอย่างนี้วิวสวยเลยทำบุญพร้อมครับเอา อย่าลืมนะครับเด้อวัดท่าสงคอนนะครับวังมัจฉาครับบริเวณ